นี่ครับป้าพอดีว่าป้าทำหล่นไว้ครับ
อ๋อขอบใจนะพ่อหนุ่ม
ครับ
นี่จ้ะป้า
101 105 200 200 บาทจ้ะ
200นะจ๊ะ
สแกนเนาะ
จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
ทำไมมันไม่แจ้งเตือนป้าเลยล่ะหนู
ไหนป้า โอ๊ยแอปธนาคารของป้ามันล่มนะสิเนี่ยหนูโอนแล้วจริงๆนะสลิปก็มี
ถ้าจะจริงเนาะ น่าจะล่ม วันๆคนนั้นสแกนคนนี้สแกน ป้าจะบ้าตายดูไม่ทันตาก็ไม่ดี
จ้างั้นหนูไปแล้วนะจ๊ะ
ขอบใจนะหนูที่มาอุดหนุน
จ้า วันเนี้ยได้กินฟรี พี่โอนเงินคืนฉันมาด้วยล่ะ
โธ่น้องจ๋าเงินน้องจ๋าก็เหมือนเงินพี่เงินพี่ก็เหมือนเงินน้องจ๋าไงจ๊ะ
จะบ้าเหรอพี่ชูโอนคืนมาด้วย
เออ เอ้า แค่โอนเงินมาให้เนี่ยบาทเดียวด้วย
ก็คงจะเป็นอีกแก่นั่นที่มันทดลองระบบละมั้ง โง่จริง
วันนี้เงินเข้ารัวแน่เลยน้องจ๋าไปแจ้งเตือนดีกว่า ไปเลยจ้ะน้องจ๋ามาพี่ถือให้นะ
ไม่เห็นมีข้อความเข้ามาเลยเนี่ยแล้วเงินจะได้ไหม มันเข้าหรือยังว่าเงินเนี่ย ตาก็ไม่ดี
แม่ จ้องโทรศัพท์อะไรขนาดนั้นน่ะ ตั้งนานแล้วนะ
ก็ไอ QR คง QR โค้ดอะไรเนี่ย ไม่เห็นมันจะมีข้อความแจ้งเตือนมาเลย แม่บอกว่าไม่เอาไม่เอาหวานก็จะเอามาตั้งให้แม่อยู่นั่นแหละ
มันจะไม่เข้าได้ไงอะแม่ แล้วที่หนูบอกให้แม่ถ่ายสลิปไว้อะแม่ถ่ายไว้ไหม
ไม่ถ่ายหรอกยุ่งยาก
เอา
เอาออกไปเลยไปแม่ไม่เอาอ่ะอันเนี้ยแม่ไม่อยากใช้อ่ะ
แม่ สมัยเนี้ยเขาไม่พกเงินสดกันแล้วนะมีไว้ก็ดีอยู่แล้ว เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ชื่อของแม่นี่ แม่ ทำไมมันเอามาแปะทับชื่อแม่อย่างเงี้ย
แม่จะไปรู้ได้ไงเราก็มีแต่หวานคนเดียวที่ทำให้แม่อะ
เฮ้ย ไม่ใช่ชื่อแม่จริงๆด้วยอ่ะ แบบนี้ไง หนูถึงให้แม่ถ่ายสลิปไว้อ่ะ เราจะได้รู้ไงว่ามันโอนจริงไหม
แม่จะไปรู้ได้ยังไงเรา มันไม่แจ้งเตือนแม่ก็นึกว่าธนาคารมันล่มอ่ะ แล้วนี่แม่จะได้เงินคืนไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้วแม่
ใครมันกล้าทำกับคนแก่แบบนี้อ่ะ แม่ แล้วแม่จำได้ไหมว่าใครมันมาซื้อของบ้าง
อย่าว่าแต่คนมาซื้อของเลย เมื่อเช้าแม่กินข้าวกับอะไรแม่ยังจำไม่ได้เลย โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยแล้วจะได้คืนไหมเนี่ยหนูดิโอ้ย
แม่ หนูคิดออกแล้ว
ทำไง กินให้อร่อยนะหนู
เซ็นชื่อให้หน่อยนะคะ พอดีว่าเราจะรวบรวมรายชื่อไปจับฉลากต่อนะคะ
ได้เลยครับ
นี่จ้ะ
ชูชิ่ง เชิดชูชิ่ง
ชูชัยเชิดชูยิ่งครับ ชื่อนี้เนี่ยแม่ตั้งให้ผมเลยนะ
แม่ตั้งให้เหรอคะ ชื่อเพราะจังเลยนะคะ
ลืมน้ำยาล้างจานเดี๋ยวผมมานะครับ
ค่ะ แม่
ฮะ
หนูเจอคนร้ายแล้ว
ไหนคนไหนอ่ะ
ก็คนนั้นไงแม่ แม่พอจะคุ้นๆหน้าเขาบ้างไหม
อ๋อ จำได้แล้ว วันนั้นไงเขามาซื้อของพอดีแล้วแม่เนี่ยทำ QR code ตก เขานั่นแหละเป็นคนเก็บให้แม่อ่ะ
แม่ เราเจอคนที่ฉวยโอกาสแล้วนะ
ไปแจกของต่อเหอะ
นี่ครับป้า
26 บาทจ้ะ
ครับ เอ้า มีชื่อมันแล้วอ่ะ มันรู้ได้ไงวะเนี่ย
อะไรนะพ่อหนุ่มสแกนไม่ได้เหรอ
ได้ครับป้าได้ครับ นี่ครับ อุ๊ย
โอ้ย
มันหล่นนะครับป้าเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ นี่ครับป้า
ขอบใจนะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มนี่ช่างมีน้ำใจจริงๆเลยนี่จ้ะ
ครับ
ฮะ
ไม่เห็นไหม
เห็นแล้ว อีกชั่วเอ้ยคิดว่าฉันแก่แล้วฉันจะโง่ไม่รู้เรื่องทันแกไง คนแบบนี้ต้องเอาให้เข็ดนี่จัดการมาเลยลูก เจอดีแน่ เอาหนูรับอะไรดีจ้าวันนี้
ประกาศจับ ใครอะป้า เงินรางวัลตั้ง100,000เลยเหรอ
ก็ไอชูชัยไง มันแอบเอา QR code ของมันมาแปะทับของป้าดูสิแปะไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทีเนี้ยพอคนมาซื้อของเงินก็เข้าบัญชีมันรัวๆโอ้ยป่านเนี้ยเข้าไปเป็นแสนแล้วมั้ง
เป็นแสนเหรอป้าแค่3 วันเนี่ยนะ
เอ้า นี่รู้ได้ยังไงอะว่า3 วัน ก็ใช่นะสิแถวแถวเนี้ยมันมีร้านป้าเนี่ยแค่ร้านเดียว แล้วชาวบ้านน่ะเขาก็มาซื้อที่นี่กันหมด ไม่ยอดแสนได้ยังไงล่ะ
หน่อยอิชู นี่แกกล้าอุบอิบเงินแสนฉันเลยเหรอ ผัวแห่งซวย
เอ้า นางหนู ไม่ซื้อของแล้วเหรอนางหนู โธ่ อะไรกันเนี่ย
ไป โลมเข้าไปดิ ออกล้างออกล้าง โอ้โห
พี่ชู วันเนี้ยหนูไปร้านนี้แก่นั้นมานี่ลูกค้ามันเยอะมากเลยนะ พี่ได้เช็คยอดบ้างไหมว่ามันเข้าเท่าไหร่
เมื่อวานพี่ก็ไปมาแล้ววิแก่นั้นน่ะมันเอาคิวอาร์โค้ดพี่ออกพี่ก็เลยแปะใหม่ได้ไม่เยอะหรอกจ๋า
เออแล้วไม่เยอะมันเท่าไหร่
โอ้ย 2-3 พันเองมั้งเติมเกมก็หมดแล้ว
2-3 พันแน่นะ ไม่ใช่ว่าพี่อะแอบอุบอิบล่ะ
อุ๊บองอุ๊บอิบอะไรอะจ๋าฮะพี่จะโกงจ๋าทำไมแล้วอีกอย่างร้านของชำแบบนั้นน่ะได้วันละกี่บาท เห็นไหมแพ้ ไปดีกว่า จ๋าทำไม
คิดจะอุบอิบฉัน แล้วเอาเงินแสนไปคนเดียวเนี่ยก็ต้องเจอแบบนี้แหละไอ้ผัวเฮงซวย หวังว่าจะไม่เบี้ยวเงินแสนนะ
เงินรางวัลตั้ง100,000เนี่ยแค่จับมันมาเฉยๆง่ายไปมั้งคุณ
เอ้า ก็ในป้ายนำจับเนี่ยมันเขียนให้เงินรางวัล100,000 บาทไม่ใช่เหรอ
คุณลองอ่านดูดีๆสิคะ ว่าให้จับมันมาพร้อมกับหลักฐาน
แบบนี้เนี่ยมันโกงกันชัดๆเฮ้ย อะ หลักฐานการโอนเงินเข้าทั้งหมดเนี่ยอยู่นี่แล้วจะเอาไปทำอะไรก็เชิญ
แล้วคุณไปเจอมันที่ไหนล่ะคะ ขนาดตำรวจตามหามันยังไม่เจอเลย หรือว่า พวกคุณสองคนร่วมมือกันคะ
นี่ เกี่ยวพูดมั่วๆนะ ถ้าฉันร่วมมือกับมันเนี่ยฉันจะเอามันมาส่งแกทำไม ไอ้ชูเนี่ยมันทำตัวเองทั้งนั้นฉันไม่เกี่ยวจับมันไปเลย
มึงนั่นแหละสั่งให้กูทำหมอนี่มึงจะมัดกูทำไมเนี่ยปล่อยกูนะเว้ยปล่อย
นี่ แกตื่นได้ยังไงอะฉันใช้ยาสลบช้างเลยนะ
ก็กูเป็นคนโว้ยและอีกอย่างมึงนั่นแหละสั่งกูทำมึงหักหลังกูไม่พอมึงหลอกใช้กูอีกเหรอฮะ อ๋อที่มึงใช้ QR code กูก็เป็นเพราะว่าเรื่องจะไม่สาวไปถึงมึงใช่ไหม โอ้ย
ที่แบบเนี้ยทำมาโทษกูนะ ก็มึงอ่ะมันขี้เกียจตัวเป็นขน กูก็แค่ช่วยหาวิธีให้มึงไม่ต้องเบียดเบียนเงินกู แต่ที่ไหนได้ อุบอิบเงินแสนกูเลยนะ
เงินแสนเงินแสนบ้าอะไร ร้านแบบเนี้ยวันนึงได้ถึง1,000ปากไม่รู้ใครบอกมึงเนี่ย
เอ้า ก็ อีแก่เจ้าของร้านนี้มันบอกอ่ะ
แต่มึงก็เชื่อมันนะโง่ชิบหายแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ย
พวกคุณก็โง่กันทั้งคู่นั่นแหละ หน่อยคิดจะมาหลอกคนแก่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยสินะ นี่ดีที่ฉันยังอยู่กับแม่ ก็เลยรู้ทันไต่ของพวกแกถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะก็ได้เงินแสนไปแล้ว
ก็แม่แกแหละสะเพร่าเองไม่ถ่ายสลิปไว้ก่อน โอ้ย แก่แล้วตาฝ้าฟางมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นมองแล้วก็ต้องหลีตามองอย่างเงี้ย <laughs> ให้จ๋าบอกว่าธนาคารล่มแอปไม่แจ้งเตือนแม่มันก็เชื่อใครก็ได้ยิงโง่วะ
คุณตำรวจคะ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
ชัดเต็มสองหูเลยครับ
ตำรวจ
มานี่
เฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย อะไรอะ
เฮ้ยไปนะ
ฮะ
โอ๊ยไปนะ
อยู่นิ่งๆดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่จับไอ้โชว์ไปคนเดียวสิฉันไม่ผิดอ่ะ
โอ๊ยเอา
นี่ แขนขาก็ครบนะ หัวสมองเนี่ยก็ถือว่าฉลาดถึงได้คิดแผนชั่วๆแบบนี้มาได้อะ ทำไมพวกแกไม่รู้จักทำมาหากินที่สุจริตมาโกงคนแก่ที่หาเช้ากินค่ำแบบฉันได้ยังไงฮะ ต่อหน้า ก็ตีหน้าซื่อทำเป็นหวังดีพอลับหลังฉันเข้าหน่อย ก็โกงฉัน
จับไปเลยค่ะคุณตำรวจ คนแบบเนี้ยอยู่ไปก็รกสังคม
ได้ครับไป
ปล่อยนายไปปล่อยโง่มันโง่
เดินมาไปเลย
ปล่อยนะไอ้ย
ไป
แม่หมดเรื่องหมดราวสักทีนะ ต่อไปนี้ หนูจะช่วยแม่ขายของเองนะคะ จะได้ไม่มีใครหน้าไหนมาโกงเราอีก
ขอบใจนะลูก คนทำมาหากินแบบเราเนี่ย ไม่มีใครอยากเจอเรื่องแบบนี้หรอก แม่ก็ได้แต่หวังว่าคนชั่วๆพวกเนี้ยจะหมดไปจากสังคมเราสักที
แม่